โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV ครับสวัสดีทำคลิป อ่า Let's Play Survival นะฮะ ผมอาจจะมาลองทำคลิป Let's Play กันนะฮะ นี่ผมเล่นใน Block Launcher นะฮะ ใช้ Windows สิบ ยู ไอ แล้วก็ อ่า ก็ใครแหละ เออไม่มีอะไรจริงๆ ก็คิดว่าจะใช้จอด้วยดีไหมนะฮะ ก็คิดอยู่นะฮะ ผมหากให้อยากให้ใช้ก็บอกมาด้วย หรือว่าอยากให้กลับเป็น ยู ไอ เหมือนเดิม หรือไม่อยากให้มี Shader ก็บอกด้วย แล้วกันนะฮะในคอมเมนต์นะฮะ ผมก็โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นกันนะฮะ ผมโอเค อันนี้เปิดมาเรามาอยู่ข้างๆไอ้ต้นฟักทองนี่เลยนะฮะผมโชคดีมากๆนะครับแหมดวงดีจริงๆนะฮะ อ่าก็ต้องตัดไม้นะครับในเกม Minecraft ทั่วไปก็ต้องตัดไม้ก่อนมีวัวมีแกะนะฮะแต่แกะคิดว่าควรจะรีบเก็บไว้เดี๋ยวมันหายไปนะฮะผมโอเค อ๋อตัดไม้ก่อน มีรูตรงนี้นะฮะให้เราหาของหรือเปล่านะฮะหาแร่อะไรอย่างนี้นะฮะมั้งไม่รู้นะฮะโอเค เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ตึ๊ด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  ตัดไม้ตัดไม้โอเคนี่ไม้ชิ้นแรกนะฮะตัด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  ตัดอีกตัดอีกอีก อ่าตัด ตัดอีก อีกอันอัน อีกอันหนึ่งโอเค นะฮะตัดไม้สักอันสักสองอันแล้วก็ทำอุปกรณ์นะฮะผม อ่าตัดอีกต้นหนึ่งด้วยอ่ะ ใช่ตัดไม้นี่มันช้าจริงนะแบบ มันตัดต้นไม้ไวๆอย่างเงี้ยอุตส่าห์ใช้ Block Launcher นี่หาตัดไม้ไม่ลงมาตัดไม้อ่ะ อยากให้มันมีนะถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีก็ ซวยไปอะไรอย่างนี้นะฮะ มันตัดไม้ช้าๆจริงเหรอ โอเค ได้มาสิบอันนะฮะ เอามาครับก่อนนะผมจะครับ อ่ะ แปดอันไม่น่าพอทำอีกกันเพิ่มอีกกัน อ้าวแล้วไม้ไปไหนเนี่ย โอเคทำเพิ่มอีกนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยกดไม่โดนทีนี่คือแบบมันเด้งเลยนะมันเด้งรู้เยอะ โอเคเอาอีกทั้งหมดเลยก็ได้จริง อ่ะแล้วก็ทำ โต๊ะคราฟนะฮะ โอเคทำสติ๊ก สองชุดนะฮะเอาออกเรียบร้อยนะผมโอเคเดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะฮะแล้วทำ pickaxe ก่อนนะผมเดี๋ยวต้องทำนะฮะ pickaxe นะฮะ โอ้ย โอเคเจอ pickaxe นะฮะ เราก็จะหาหินนะผมหาหินเพื่อไปอัปเกรดอุปกรณ์ผมไม่อยากเปลืองไม้กับอุปกรณ์ไม้มากนะฮะนิสัยผมนะฮะผมโอเค ทุบเจ้ากล่องค้าไปก่อน ปุ๊บนะฮะอ่า มีแกะอยู่ตรงนี้พอดีนะผม จะเอา pickaxe ทุบหัวมันก็ได้นะจริงๆเนี่ยจริงๆ อ๋อเรียบร้อยนะสับครั้งตายนะฮะแรงกว่ามือปกติแน่นอนนะ pickaxe นะฮะโอเค อ๋อมีแกะตรงนู้นนะผมต้องการรีบฆ่าแกะก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา อ่า เอาขนของมันไปทำเป็นขนแกะนะครับจะได้นอนค่ำกลางวันได้ข้ามวันได้นะผมเวลามืดอะไรอย่างงี้ก็ ไม่อยากให้มันน่าเบื่อนะผมอ๋อก็เลย ก็เลยต้องแกะนี้เลยน่าสงสารไปนะผมฟักทองเพิ่มอีกแล้วนะฮะ โอเคผมเจอฟักทองโชคดีเลย อยากเจอเมลอนเนาะอยากเจอเมลอนนะจริงๆอ่าฮะ ฟักทองฟักทองก็ยังดี ฟักทองก่อน อ๋อโอเค ตอนนี้เรามีฟักทองอยู่ทั้งหมดตอนนี้ถ้ารวมอันนี้ก็เจ็ดอันนะฟักทองตอนนี้มีเจ็ดอันแล้วนะผมเอามาใส่หัวได้นะฮะกับ Enderman ได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะฟักทองจริงนะฮะ ไปสู้รบใน The End นะฮะก็ใช้หัวฟักทองนี่แหละช่วยได้นะครับผม โอเคก็ไปหาหินนะครับพลาดมานานแล้วโอ้ไม่ได้หาหินเลย เมื่อแต่พลาดเมื่อตื่นเต้นนะฮะ โอ้ยขุดตรงนี้มีทางอยู่ใช่ไหมไม่มีฮะโอเคต้องขุดเองนะฮะ ชีวิตต้องลิขิตเองโอเคตรงนี้ไม่มีไม่มีหลุมไม่มี dungeon ไม่มีอะไรเลยนะฮะมีแต่หลุมนะฮะเป็นหลุมเฉยๆนะฮะโอเคขุดหินได้แล้วกันนะฮะ อ่าขุดหินขุดหิน ตื้อดึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขุดหินขุดหินเพิ่ม โอเคเริ่มบรรยากาศตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยมองฟ้าเที่ยงนะฮะตอนนี้เที่ยงนะฮะโอเค ก็ขุดหินต่อก่อน โอ้ยเอาสักยี่สิบอันนะฮะ ไม่ถึงจะถึงไหมเนี่ย โอ้ยไม่เป็นรูอะไรสักอย่างอะเนี่ยมันเป็นรูเรื่องอย่างนะฮะไม่รู้กันรูอะไรนะฮะอุกกาบาตตกเหรอหรืออะไรไม่รู้ โอ้ย หินเพิ่มก่อน แล้วก็เต็มต้องเตรียมตัวสร้างบ้านด้วยเนาะใช่ไหม ไม่มีบ้านเดี๋ยวงานเข้านะฮะรีบหาแกะอีกตัวดีกว่า ระหว่างนี้ระหว่างแกะกับบ้านหาผมเรียกว่าผมรีบหาแกะดีกว่านะฮะ ตอนนี้อาหารก็เริ่มลดแล้วนะครับผม เดี๋ยว อุปกรณ์เพิ่มก่อนนะฮะอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนเรามีติ๊กโย โอเคเดี๋ยวเราทำ โอ้ย ไม่มันใช้มันใช้ยากดีเนาะไอ้เนี่ยจริงๆว่ามันใช้ยากเนาะ เฮ้ย แปลกแฮะมันไม่ยอมไม่ยอมเรียงให้นะปกติเวลาวางเงี้ยเวลาลากวางมันจะเป็นเรียงให้นะฮะว่ามันจะเป็นอะไรฮะแต่ไม่ไม่ยอมอ่ะ อย่างเงี้ย เมื่อกี้ไม่ยอมอ่ะโอเค pickaxe ออกมาก่อนนะฮะผมจากนั้นทำขวานต่อ อ่าแล้วก็ท้ายก็ทำดาบนะฮะผม เรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเอาของมาไว้ตรงนี้ก่อน โอเคได้ขนแกะมาสองแล้ว โอเคตัวครับไปนะฮะรีบหาแกะนะฮะสำคัญที่สุดนะครับผม ตอนนี้แกะสำคัญสุดนะฮะสำหรับผมในตอนนี้เป้าหมายผมนะฮะโอ้ยมีอันนี้ด้วย sugar cane เก็บมาสิครับรออะไรฮะ โอเคเก็บมา อันนี้ทิ้งไว้แล้วกันรอให้มันโตนะฮะจะไม่เก็บมาหมดนะครับรักธรรมชาตินะฮะนี่รักโลก ทำรักโลกค่ะ ทำรักโลกอ่าตรงนี้ทำรักนะฮะรอเรือรอเรือรอลิงโอเคมีหลุมตรงนี้แต่หาแกะก่อน ขออีกตัวขออีกตัว ขอแกะอีกตัวได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปอุยทาน มีลาวาโอเคทำนี้นะแต่ว่าสว่างอยู่โอ้ยเจอถ่านโชคดีโชคดี แม่โชคดีจริงๆเลย บางทีการที่เราจะหาถ่านไม่ต้องทำชาโคด้วย โอเคมีอีกอันเนี้ยมีสองเหรอ อะไรกันมีถ่านอยู่สองก้อนโอ้โถเอ้ย มีลาวามีเหล็กนะครับผมโอ้มีเหล็กด้วยนะฮะ ดูดูเหล็กนั้นสิเหล็กตรงนั้นนะฮะทุย ดู ดูเหล็ก โอเคทำท็อตก่อนแล้วกันนะฮะ อันนึงเก็บไว้เผาของนะฮะเพื่อเราจะหาเราจะใช้เจ้าโคที่เรามีมาต่อยอดให้เป็นประโยชน์นะครับ อ๋อตรงนี้เรามีแสงจากลาวานะครับ ใช้เป็นประโยชน์ด้วยนะฮะ โอเคน่าจะมีถ่านเพิ่มไหมมีถ่านตรงนี้เพิ่มนะโอเคดีฮะ มีเหล็กตรงนี้ นะฮะเป็นทางลงลึกๆนะฮะค่อนข้างอาจจะลึกนะฮะหรือเปล่าไม่รู้นะมาลอง ต้องมาลองดูกันอีกทีนะว่ามันลึกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ ตอนนี้ทอดผมหมดนะฮะแล้วก็ขุดถ่านเพิ่มก่อนนะฮะ โอ้ยแต่เราต้องรีบหาแกะนะจริงๆเธอจริงอ่ะแกะผมว่าแกะสำคัญกว่านะสำหรับระหว่าง ถ้าตัวนี้ผมว่าแกะสำคัญสุดนะฮะ ขุดถ่านก่อนก็ได้ โอเคขุดถ่านขุดถ่าน แล้วก็ขุดเหล็กนะฮะเรามี แล้วเอาแอ็กนี้มาขุดถ่านเนี่ย จริงๆเอา pickaxe เนี้ยขุดถ่านนะครับผมจะว่ามันพังไปก่อนนะเนี่ยจริงๆจะได้ไม่ต้องเปลืองสล็อตอะไรอย่างนี้ใช้มันคุ้มค่านะฮะทุกนาที โอเคไม่คุ้มเลยครับผ่าเถอะ ขุดเหล็กตรงนี้นะใกล้ลาวานี่อันตรายนะฮะ ถึงตายเลยเปิดมาตายไม่เอานะใครเปิดซีรีส์อยู่กับใครใครดูคลิปผมแบบมีอันหนึ่งอะเปิดมาตายอะเปิดมาลงลาวาตายเลยนะฮะนะ texture pack นะฮะทำให้ผมสับสนนะฮะว่า ตกลงนี่มัน texture pack ลาวาอะไรอย่างนี้นะฮะอันนั้นเลยตายไวมากนะครับผม โปรเจกต์หนึ่งนะฮะลอง texture pack นั่นเอง ขุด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  โอเคมีเหล็กอีกนะครับผมขุดอีก แล้วก็อย่ายืนเหนือแร่นะเคยลองเคยละตุ๊บ แจ็คพอตแตกครับผมล่วงไปไหนไม่รู้นะฮะอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ได้อัด Let's Play นะอันอัดเล่นเรื่อยเปื่อยอะไรไม่ได้เล่นเรื่อยเปื่อยนะไม่ได้แบบอัดนะฮะโอเค ขุดเหล็กเพิ่มจะได้มีเหล็กตรงนี้ด้วยโอเคขุดไป ได้แกะมาสองนะฮะอาหารเริ่มลดลดไปหกลดไปห้าละ เดี๋ยวลดหกแล้วค่อยทำนะแกะเดี๋ยวทำเดี๋ยวนี้ติดเตรียมทำเลยดีกว่า อุ้ยเหล็กเยอะเหล็กเยอะ เหล็กเยอะ โอเคตรงนี้เหล็กเยอะนะฮะ ค่อยขุดนะครับผม อ่า ข้อเสีย shader คือมันมืดนะฮะ มันทำให้อะไรหลายอย่างมันดูมืดไปนะฮะ ข้อเสียของ shader โอเค เดี๋ยวนี้ขึ้นไปจากหลุมนี่กัน ปุ๊บปุ๊บนี่ไง ไม่ต้องต่อบล็อกด้วยเป็นไงเทพปะล่ะ อ๋อ ทำท็อตเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวต้องทำ stick ก่อน โอเคทำท็อตเป็นอันเลยดีไหมหรือว่าไงดี โอเคไปอันก่อนแล้วกัน เก็บ charcoal ไว้เผาอย่างอื่นบ้างนะฮะ เราโต๊ะคราฟมาปะเนี่ย โอเคเอามานะฮะ แต่เราจะทำเตาเผานะฮะ กลางคืนนี้มืดหรือยังเอ่ย ก็น่าจะกำลังเหมือนไม่ก็มืดไปแล้วก็ไม่รู้นะผม โอเค เดี๋ยวทำอะไรก่อน ทำเตาเผาก่อนนั่นเอง หินไม่พอครับ ท่านผู้ชมฮะ หินไม่พอ ขุดมายี่สิบอันเอามาทำอุปกรณ์ เอาไม่ใช่หินนี่มันหินพอนี่หว่า มองผิด เมื่อกี้มองไปอะไรเมื่อกี้เราขุดอะไร เมื่อกี้วิบอะไรมาวางเนี่ยเมื่อกี้ โอเค เอาละ เอาละ ปัญหาชีวิตเริ่มมาละ แบตหมดฮะ แบตจะหมด โอ้ย น่าจะเอาไว้ทันสักยี่สิบนาทีก่อนก็ยังดี โอเค แต่เราเตาเผานะฮะ อ่า เราจะมาเผาเจ้าอาหารกันก่อนละกันนะครับผม เราได้เนื้อแกะมาสองอันนะฮะ น่าจะกินแบบฟื้นฟูได้เต็มนะฮะ พอดีนะครับผม เนื้อแกะเผาเนื้อแกะสองอัน จะใช้ถ่านคุ้มไหมเนี่ย จริงๆเราใช้ไม้เผาแทนก็ได้นะผม อ่า เอาไปไว้ใกล้ๆลาวา <laughs> อ่า ตืดตืดตืด โอเคเดี๋ยว กินอาหารก่อน ลดคูบห้าไปตอนนี้ โอ้เนื้อแกะแสนอร่อย โอ้โห ฟื้นฟูมาสามนะฮะ hunger เนี่ย โอเค เดี๋ยวไอ้นี่ออกไป ปุ๊บ กินอีก อ้ออิ่มนะฮะ โอเค อิ่มเอิบสำราญใจทีเดียวเชียวนะฮะจุดนี้นะฮะ โอเครีบท่องมาจะลงไปดูเพิ่มข้างล่างข้างล่างมีอะไร เพราะข้างบนผมว่ามันมืดแล้วล่ะ อ่า ลงไปสำรวจข้างล่างกันต่อดีกว่าครับ อ๋อลงไปทางลงเรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้อาจจะน่าจะใกล้ตันแล้วมั้งผมว่านะนั่นไงตันจริงๆด้วยว่าแล้วเชียว โอเคมีถ่านอยู่นะครับ ขุดถ่านต่อครับผมตื้อดื้อ ขุดถ่านขุดถ่านขุดถ่าน กี่ก้อนจะขุดถ่านหมดดีไหมเนี่ย จริงๆอยากให้แพงเนี่ยพังๆไปจะได้เหลือสล็อตไว้หนึ่งอันจะได้ไปใช้ทั้งทำอย่างอื่นนะฮะ อืมขุดขุด แต่บางครั้งให้ขุดถ่านโดยใช้แอคไม้มันขุดยากลำบากนะฮะ ก็เป็นสาเหตุที่น่าเศร้าอะไรเช่นนี้นะครับผม โอเคหมดละตอนนี้เราไม่ถ่านอยู่สิบสี่ก็สิบสี่อันนะฮะ เผาเหล็กด้วยใช่ใช่ลืมเผาเหล็กเลยโอ้โหลงมาขุดถ่านลืมเผาเหล็ก เหล็กเรามีสิบหกเหล็กเรามีสิบหกอันนะฮะ ยกเลิกอะไรเนี่ยความจำเต็มเหรอ เฮ้ยล้างไปแล้วนะเฮ้ย โอเค เผาเหล็กนะฮะนี่นะฮะเรียบร้อย ทำอะไรต่อดี ติดแงกอยู่ข้างล่างเนี่ยเฮ้ย ลองขุดดีไหมมันมีทางต่อไหม ไม่น่ามีมั้งโอ้ย ขุดมาเล่นๆไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอจริงๆนะเนี่ยคือแบบ รอ ทำท็อตเพิ่มไหมท็อตก็ทำแล้ว เฮ้ยโยจะได้เตียงอยู่แล้วเนี่ยขาดอีก ขาดนึกขาดขนแกะอีกอันเดียวเองโอ้โห ไอ้ มันหงุดหงิดก็หงุดหงิดเนาะ จะได้อยู่แล้วเชียวไม่ได้ซะอย่างนั้น กำลังเอ๊ะเดี๋ยวทำอุปกรณ์เหล็กก่อนนะฮะ ใช่ทำอุปกรณ์เหล็กก่อนนะฮะหรือทำอะไรดี ทำชุดเกราะหรือทำอุปกรณ์ก่อนนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรดีนะฮะ โอ้ย ก็ต้องมานั่งรอแงกอยู่ในนี้นะฮะทำชุดเหล็กก่อนละกันนะฮะผมเสื้อเหล็กสักตัวหนึ่งนะฮะน่าจะ ป้องกัน damage อะไรได้เยอะนะฮะมีประโยชน์นะฮะ เจ็ดละ เอ้ยต้องมารอรอรอ ฉันได้เกียรติการรอคอยจริงๆให้ผ่าเถอะ โอเค ทำเสื้อเกราะก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันน่าจะแบบป้องกันได้เยอะสุดนะฮะ โอเค ป้องกันสามนะครับผม แล้วก็กางเกงดีไหม จะได้แบบ จริงๆฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปดูเลยใช่ลืมดูฝั่งนู้นเลย โอ้ยทางนี้ก็อันตรายเหลือเกิน ลาวาเราก็อยากจะได้เนาะ ตอนนี้แสงสว่างนี้เราพึ่งแสงสว่างลาวาเลยอะ ผมมีทางไปต่อตรงนี้นะผมโอเคค่อยๆเดินนะฮะแล้วเราเนี่ย ต้องระวังตรงนี้นะฮะมีลาวา นั่นไง ทางออกนะครับ มีทางสองทางนะฮะเป็นทางออกนะครับผมในขณะเดียวกันต้องคิดโลกในแง่ดีตรงนี้ก็เป็นเหมือนโลกเหมือนโลกลาวาผม ก็คือพวก monster ผีอะไรเงี้ยลงมามันต้องจ้าเอกอะลาวาก่อนนั่นเองนะฮะ ซึ่งมีโอกาสที่มันจะผ่านเข้ามายากเหมือนกันนะครับผม อ่าเสร็จยังเอ่ย เหลืออันนึงนะครับผมก็ รู้ทำอะไรดีนะสำหรับ เอ้ยคลิปนี้เนี่ยเวลามืดอย่างนี้ก็ เก็บตรงนี้ มันมืดปุ๊บออกไปทำอะไรไม่สะดวกเลย ไม่สะดวกเลยสะดวกอ่านั่นแหละ หน่อยทำอุปกรณ์นี่ก่อนทำไม่ดีกว่าทำพวกเพิ่ม ทำไหมนะไม่ใช่พวกอะไรนะ พวกทำพวกด้วยแล้วก็ทำ อ่าโฮนะผม จอบนะฮะ ซิปจอบ <laughs> โอเค เอากำไปหยิบจอบสองอันอีก อ๋อ stick ใช้ stick อย่างเปลืองเลย โอเคทำท็อต ทำ stick เพิ่มก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็ทำท็อตอีก อ่าโอเคเดี๋ยวหยิบของก่อนเรียบร้อย ก็คลิปนี้คงไม่ต้องอีกอาจจะตัดคลิปไปเลยหรือว่าไงดีก็อาจจะตัดไปก่อนแล้วกันนะครับผมหรือไม่ตัดดีก็แล้วแต่ก็ดูก่อน อ้อยก็ไม่รู้ทำไงดีกูทำอะไรออกไปมีเรื่องกับชาวบ้านดีไหม ผมอยากไฟครับผมอยากไฟ มีใครอยากไฟกับผมไหมครับ ผมอยากไฟครับผมอยากมีเรื่องหัวร้อนตอนนี้ โอเคมีคนมีคนอยากโอเคนะมันไม้นึกว่ามีคนอยากหัวร้อน ตัดตัดไม้ก่อน โอเคออกมาตัดไม้ได้อยู่นะครับผม อ๋อไม่มีน่ากลัวสุดกับ creeper จริงๆ ไอ้ creeper น่ากลัวสุดแล้ว ไอ้ตอนผมเจอ pink sheep อะมันฆ่า pink sheep ผมตายอะ คือแบบร้องไห้หัวร้อนแบบ pink sheep แต่แบบมันเป็น pink sheep ที่ generate ในโลกแบบ สุ่มขึ้นมาแล้วสุ่มปรากฏว่าเจอจะเอ๋เจออะไรเงี้ยโอ้โหโชคดีมาก พระเจ้าสุดท้ายเป็นไง creeper ระเบิดจะจับมันไว้สักหลุมซะหน่อยสรุประเบิดตายตูมจบวู้ฮู้เย่เย่ น่าเศร้าเหลือเกิน อ่าทำกางเกงกันกางเกงเหล็ก โอเค ตอนนี้ เราค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นนะฮะนี่เรามีเสื้อกางเกงเหล็กนะฮะ defense ค่อนข้างเริ่มเยอะแล้ว ประมาณ เกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วอ๋อเกินครึ่งแล้ว กัน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่าก็ปักทอตรงสว่างปักเพิ่มความสว่างไปเรื่อย ใครอยาก fight ก็เข้ามาได้นะดูซิเราดู difficult อะไรนะฮะ difficult เราครับขอดูแป๊บนึง option นี่เราอยู่ normal นะฮะนี่ ฮัลโหลมีใครจะ fight ไหมครับ สนใจอยากมีเรื่องกับไทม์ได้ตรงนี้นะฮะโอ้แต่เช้าแล้วเนี่ย แหมจะเช้าละ อืม แกะเกอะสัตว์เสร็จไม่มีเลยทำไมสัตว์มันน้อยจัง ใช่น่าเสียดายจริงๆ พอบมันจะสว่างปุ๊บมันก็จะสว่างเลยเนาะ อ๋อพระอาทิตย์ของเราออกมาเราจะมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะฮะกระ Tham TV ตรงนี้นะครับผม เวลาแวงหลังเดี๋ยว creeper เรามาจ้าเอ๋ตุ้มตายอย่างงี้ไม่เอานะฮะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้ของเช้าวันใหม่นะฮะผม นี่นี่คือเวลาของเช้ากำลังจะวันใหม่นะฮะ ก็ต้องคอยระวังให้ดีนะผมเพราะว่าสัตว์ พวกไอ้ปีศาจมันก็เกิดได้นะฮะแต่ไม่เห็นปีศาจสักตัวเลยเฮ้ย นั่นไงพูดถึงก็มา creeper ซะด้วย อ่ามานี่มานี่อ๋อแต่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 แนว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  ฟิว ตบเกียน อ๋อโอ้ถอยไม่ทันนะฮะโอเคช่างมันเจอแกอีกตัวแล้ว วู้ตัวนี้นะคุณแก โอ้ย creeper อีกตัวด้วย โอ้ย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 โชคนี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยทำไมฉันต้องแกต้องเจอกันทุก เฮ้ยฉันหนีแกไม่พ้นเลยหรือไง creeper โอเคอันนี้จะฆ่าเอ้ยเอ้ยโอ้โหเย้ ฟุบนี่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 จะฆ่าแกได้จะเอา gunpowder มา ถึกเหลือเกิน เรียบร้อยนี่ได้ gunpowder มาแล้วโอ้ได้ gunpowder มาแล้วโอ้ยอด ฆ่า creeper สังหาร creeper สำเร็จแล้ว มีซอมบี้ villager ตรงนั้นนะฮะแต่แกะตรงนี้ขอฆ่าก่อนแล้วกัน จริงๆอยากฆ่าแต่นั่นแกะชมด้วยแกะเฉย โอเคมีหมูหมูเหมือฆ่าหมดแล้วตอนนี้ โอเคฆ่าหมูฆ่าหมูฆ่าสัตว์ชีวิตจริงก็ไม่ดีแต่นี่เป็นในเกมก็ทำไปเลยครับผม โอ้หันจะวิ่งไปไหนโอ้ เหมือนนะเนี่ยอ๋อบางครั้งที่ไอ control นี่บางครั้งก็หลุดนะหลุดปุ่มเงี้ย แบบมือหลุดมือหลุดปุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็โอเคก็เดี๋ยวไปเก็บของตรงนี้แล้วก็จะทำการย้ายที่แล้วก็แกะจ๋า อ่าเรียบร้อย ฆ่าแกะเยอะจังไอตอนที่อยากจะเจอไม่เจอพอจะเจอมึงเจอมัน ผ่านวันแรกไปเจอเป็นโอ้โห มหากาพย์เลยชิ้นนี้ โอ้ย เสียวลาวาเสียวลาวา เดี๋ยวเก็บของแล้วก็จะเอาบ้านขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น อนุสรณ์สถานที่เราครั้งนึงเราเคยมาผม โอเคเดี๋ยวค่อยไปออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ปิดคลิปกันณจุดนี้นะผมฟุบฟุบ เอ้ยลาวาลาวาเฮ้ย โอเคออกมา surface แล้วก็ปิดคลิป อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับหากใครชอบกดไลค์ชอบมากกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย